โอ้แอร์ที่ เย็นมาก ทำให้กางเกงเย็น
อยู่ในถุงอยู่ในถุง
มาถ่ายรูปเร็ว ไปไหว้พระ
ไม่เป็น ลูกชอบขึ้นรถ
บุ้งกำลังไปไหนครับ
กำลังไป
ปราสาททองคำวิหารทองคำ
กำลังไปทุกเมืองกำลังไปเที่ยว
แล้วมาเที่ยวที่ไหนกันครับ
ที่วัด
ที่วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ครับวันนี้วัน
จุดนี้จุดแรกนะครับ
ค่ะ
ผสมนะครับจุดสองพ่อเงินไหลมาเทมา
ค่ะแล้วต้องเข้าไปไหว้ได้ไหมคะ
ครับเอาโทรศัพท์
อ่ะมุ้งหันมายิ้มก่อน
ก็ ส่วนบุ้งกำลังดึงเชือกให้น้ำกับ พี่พายอยู่บุ้งดึงเชือกให้ ไป จะได้พี่จะได้ เฮ้ย พี่ตงเทียน
อะไร
มันก็ทำเรือคว่ำย้ายไม่เป็นหรอ โอ้
พี่ไม่ได้ทำเรือคว่ำ
ย ความ คนก็จะคว่ำเนี่ย
เออจะกลับยังไงเนี่ย
<laughs> เราจะกลับยังไงเอาพี่เทียนพายกลับ สิกลับยังไงดี
คุณแม่จะไปแล้ว
แป๊บนึง ต้องนั่งหน้า บูบีสลับกับพี่ได้ไหม
ไม่ได้
พี่ต้องหันหน้า ต้องหันหน้า
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหัน ก็พายไปท่านี้แหละ เอาทางพ่อเป็นครั้งหน้าไงเออ เออใช่นั่นแหละพายอย่างนั้นแหละ
โอ้
ไม่ใช่พายมาทั้งเออ เออนั่นแหละพายมาข้างหน้าอย่างนั้นเขาถึงจะเรียกว่าไปข้างหน้า
ถ้ามีแม่อีกคนนึงนะตายแน่เลย
<laughs> อ่า
ถ้ามีแม่คนนึงนะเรือตกโดนปลากินแน่ เรือมัน